มือนี้จะมีไว้เพื่อดูแลผู้คน ใจนี้จะมีไว้เพื่อเขา รักษาด้วยห่วงใย นั่นคืองานของเรา งานที่ทุ่มเททั้งหมดใจ
จริยธรรมยึดไว้เป็นปณิธาน มือนี้เชี่ยวชาญทุกโรคร้าย เป็นมิตรกับชุมชนมือและมือจับกันไว้ใจและใจเราคู่กันเสมอ โรงพยาบาลพระนารายณ์มหา
โดยทั่วไปแล้ว โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชนั้น เป็นสถานที่พร้อมอุปกรณ์และบุคลากร ที่ให้บริการรักษาพยาบาลผู้ป่วย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ซึ่งจัดไว้เพื่อการประกอบโรคศิลปะตามกฎหมาย ทั้งนี้โดยการกระทำเป็นปกติธุระ ไม่ว่าจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าโรงพยาบาลคือองค์กรภาครัฐ ที่ดำเนินงานด้านการแพทย์ ทั้งในสถานที่ตั้งของโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช และในชุมชนที่มีหน้าที่ให้บริการสาธารณสุข ทุกด้านแก่ประชาชน ทั้งด้านรักษาพยาบาลผู้ป่วยอย่างครบวงจร พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ บำรุงรักษาสิ่งแวดล้อม และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ พัฒนาบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุข ศึกษา ค้นคว้าวิจัยด้านการแพทย์และสาธารณสุข
เป็นมิตรกับชุมชนมือและมือจับกันไว้ใจและใจ เราผูกกันเสมอ
บทบาทของโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีในด้านการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค ภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคหรือลักษณะที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสภาพ ภายหลังเจ็บป่วย เมื่อออกจากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ทั้งการให้บริการณองค์กร และการให้บริการภายนอกองค์กร รวมทั้งขยายไปถึงบ้านของผู้ป่วย ย่อมต้องมีเครื่องมือ เวชภัณฑ์ อุปกรณ์ทางการแพทย์มาสนับสนุนความรับผิดชอบในหน้าที่ของโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช
มือนี้จะมีไว้เพื่อ
อันนี้อันอันนี้มันคืออะไรครับ
อ่าเครื่องมันเป็นที่จับอ่าออกซิเจนในเลือดอะค่ะจับดูว่ามีปริมาณออกซิเจนมันเพียงพอไหมอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือได้ร้อย อย่างเงี้ยได้เก้าสิบเก้าอย่างเงี้ยค่ะเครื่องจับออกซิเจน ดูว่าออกซิเจนในเลือดคนไข้ดีไหมคนไข้ได้รับอากาศเพียงพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ต้องต้องทำทุกคนไหมครับ
อืมก็ทำในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการหายใจอะค่ะเรื่องอ่ามาเรื่องเรื่องเหนื่อยหอบอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็ทำเกือบทุกคนที่เข้าห้องฉุกเฉินนะคะ ก็มีความจะสำคัญพอสมควรค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีพวกเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ จะลำบากไหมครับ
<laughs> ก็ ประเมินก็ก็คือประเมินได้พื้นฐานแต่ก็ถามว่าลำบากไหมก็ยุ่งยากพอสมควรนะคะในการที่จะให้ประเมินได้อย่างรวดเร็วอะค่ะคนไข้จะได้รับการดูแลอย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะถ้ามีก็ช่วยได้เยอะอะค่ะ
หน่วยงานของรัฐเพื่อชาวไทย เมืองลพบุรีแผ่นดินสมเด็จ
งานรักษาพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต คืองานรักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยที่มีอาการหนักที่อาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ง่าย และต้องให้การดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงของโรคและผลการรักษา วิเคราะห์ ประเมิน และเปลี่ยนแปลงวิธีการรักษาให้เหมาะสมและทันเวลาอยู่เสมอโดยทั่วไปมักจะจัดไว้เป็นหน่วยงานเฉพาะในการดูแลผู้ป่วยที่เรียกว่าหออภิบาลหรือหอผู้ป่วยหนัก หรือมักจะเรียกว่าหอผู้ป่วย ไอ ซี ยู ซึ่งจะมีสถานที่ เครื่องมือ อุปกรณ์ แพทย์ พยาบาล ทีมงานและระบบงานที่ดี ทันสมัย ครบถ้วน และมีประสิทธิภาพสูง
จริยธรรมยึดไว้เป็นปณิธาน มือนี้เชี่ยวชาญทุกโรคร้าย
นอกจากนี้ เด็กก็ยังเป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ให้ความสำคัญ เนื่องจากเด็ก เป็นผู้ป่วยที่อาจติดเชื้อหรือเกิดอันตรายแก่ชีวิต หรือเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ง่าย ถ้าให้กลับไปรักษาตัวเองที่บ้าน เช่นอาการผู้ป่วยเด็กที่มีไข้สูง ท้องเดินอย่างรุนแรง ได้รับการกระทบกระแทกอย่างรุนแรงที่ศีรษะ ที่อาจจะมีเลือดออกภายในสมอง หรือผู้ป่วยเด็กที่มีภาวะผิดปกติทางจิตเป็นต้น โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจึงต้องมีหออภิบาล หรือหอผู้ป่วยเด็กที่ทันสมัย และสามารถให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พระนามพระราชทา
ดูแลเด็กเนี่ยต่างกับการดูแลผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุยังไงครับ
อ๋อ จริงๆการดูแลเด็กเราก็จะเน้นให้ผู้ปกครองอะค่ะมีส่วนร่วมในการดูแลด้วยเราก็จะมีให้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีโอกาสเฝ้าเด็กแล้วก็ดูแลเด็กร่วมกันนะคะค่ะ
บางคนบางคนเขาบอกว่าเอ่อบุคลากรเนี่ยแบบละเลยให้ผู้ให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 ้คนทางบ้านมาดูแลเองไงอย่างเงี้ยมันจริงไหมครับมันเป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่า
อ๋อไม่เพราะว่าเด็กเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วจริงๆก็จะต้องมีพื้นฐานจากครอบครัวเป็นส่วนสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นให้พ่อแม่หรือปัจจุบันนี้สังคมก็อาจจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะมีส่วนร่วมในการดูแลเพราะฉะนั้นอ่าเมื่อเด็กป่วยเนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้สอนความรู้ให้ญาติแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเข้าใจพื้นฐานในการดูแลเด็กอะค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลเนี่ยนอกจากรับรักษาแล้วยังเปรียบเสมือนเป็นวิทยาลัยทางการศึกษาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือเพื่อเพื่อให้ญาติแล้วก็ประชาชนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับสาธารณสุขพื้นฐานเบื้องต้นด้วยอะค่ะสำหรับเด็กก็จะเป็นพวกสุขภาพหรือว่าการรับวัคซีนแล้วก็อ่าพัฒนาการเด็กตามวัยอะค่ะค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์นะครับสำหรับเด็กเนี่ยอะไรนะครับที่ว่ามันมักจะขาดบ่อยๆหรือว่า
อ่า อืม
มันไม่พอที่จะใช้ในในในส่วนของคุณหมอครับ
อืม เครื่องมือทางการแพทย์เราก็มีพอเพียงอะนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์ที่แบบทันสมัยเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสแล้วก็มีการปฏิบัติงานที่จะดูแลคนไข้ได้ปลอดภัยแล้วก็อ่าทำให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตแล้วก็โอกาสเพิ่มขึ้นนะคะค่ะ
ครับการวินิจฉัยโรคก็จะรวดเร็ว
จ้ะ ค่ะ
วันนี้โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้บริการได้โดยการสนับสนุนจากงบประมาณภาครัฐกอบด้วยความสามารถของผู้บริหารแพทย์พยาบาลบุคลากรและเจ้าหน้าที่แต่ก็เป็นเพียงเท่าที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเท่านั้นจำนวนตัวเลขทางสถิติที่ผ่านมาชี้วัดว่าจะมีผู้เข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชมากขึ้นและนี่คือสิ่งหนึ่งของความกังวลในการให้บริการทางด้านสาธารณสุขหากวันนี้มีน้ำใจเข้ามาสนับสนุนในภารกิจของโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชก็น่าจะตอบโจทย์ความกังวลนี้ได้อย่างแน่นอน
บุรีแผ่นดินสมเพระนารายณ์
วันนี้พาใครมาครับ
คุณพ่อค่ะ
เป็นคุณพ่อเหรอครับอ๋อ
ค่ะ
มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้หมอนัดค่ะ
คุณหมอนัดแขนเป็นอะไรครับ
แขนแกเป็นเส้นเลือดแตกในสมอง แล้วก็เป็น
ล้มเหรอครับ
ไม่ได้ล้มค่ะ ก็คือเป็นความดัน
แล้ว เป็นความดันแล้วทำไมแขนต้องถึงต้องเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
อ๋อ แกไม่มีแรง แก
ไม่มีแรง
อ่อนแรงไปข้างขวานะข้างหนึ่งเลยค่ะ ทั้งแขนทั้งขาเลย
เสียสตังค์เยอะไหมครับ มาโรงพยาบาล
ไม่ได้เสียค่ะ
ไม่เสียตังค์เลย
ค่ะ
มือนี้จะมีไว้เพื่อดูแลผู้คน ใจนี้จะมีไว้เพื่อเขา รักษาด้วยห่วงใย นั่นคืองานของเรา งานที่ทุ่ม